สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับช่องของผมนะครับชื่อช่อง Muttaree นะครับ คนดูนี่ เราก็ใส่ชุดนักศึกษานะครับผมก็เราก็เป็นเด็กปีหนึ่งนะครับเนาะวันนี้นะครับ เรากะว่านะครับจะไปเรียนนะครับผมไปเรียนที่มอนะครับ ซึ่งนะครับเราจะไปก่อนนะครับ เพื่อนของเรานะครับ ก็ กำลังนอนอยู่นะครับ บางคนก็นอนอยู่นะครับ บางคนก็ <laughs> อาบน้ำแล้วนะครับ ทุกคนแต่ผมขอแบบว่าไม่อนุญาตถ่ายแล้วกันนะครับเรื่องของผมนะครับ ก็ ดูเอานะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้นะครับ เราจะไปเรียนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวอีกนะครับ เพราะว่า ข้าวที่หอนะครับ มันหมดนะครับทุกคน ใช่ไหม จัง เรานอนอยู่ โอเคนะครับ ทุกคนงั้นเราก็ เดินทางไปที่มอลากันนะครับ เราไปหาข้าวกินนะครับผมอาหารเช้าเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวอีกนะครับ เนาะ โอเคเราก็ ไปกันเลย let's go ไป โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับ ที่มหาลัยนะครับ ที่เราจะมาหาข้าวกินตอนเช้านะครับ ทุกคนนั่นไงโลกของผมนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ เราจะเดินไปหาข้าวกินนะครับ นี่ไง ตึกที่เราจะมากินนะครับ ทุกคนนี่ จุดนี้ครับผมนี่เดี๋ยวเราจะไปหา อาหารกินข้าวกันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าข้าวที่นี้นะครับที่เราจะมาซื้อนะครับ ราคามันจะเท่าไหร่นะครับ นี่เราอยู่ในโรงอาหารแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันนะครับ ร้านจะไปซื้อทำเป็นอะไรเราก็ ต้องรอดูก่อนนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาซื้อกันนะครับผม ปะ ใส่ในจานนะปะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้นะครับทุกคนนี่ ไก่ดำไก่ดำหรือว่าจะเอาอันนั้นดีกว่า นี่ รอดูก่อนรอดูก่อนนี่ เอาอันนี้นะปะ อย่างเดียว โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ข้าวเราก็ได้แล้วนะครับคนนี้ ราคาที่เราไปซื้อมานะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงทีนะครับ ก็ 25 บาทนะครับ ทุกคนก็ถือว่าถูกมากนะครับ ในมอภูเก็ตนะครับผม โอเคงั้นเราก็มากินอาหารเช้ากันเลยนะครับอาหารเช้าของเรานะครับน่าจะเป็นปลานะครับทุกคนเพราะว่าผมชอบกินปลานะครับอ่ะ ลืมซื้อน้ำนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ ค่อยๆไปซื้อแต่เดียวนะครับผมน้ำค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเรามากินกันนะ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับผมมันต้องอร่อยอยู่แล้วเนาะ ร้านที่ผมไปซื้อมานะครับก็มีฮาลานะครับทุกคนชื่อว่าฟาติมานะครับผมแน่นอนนะครับซึ่งร้านนี้นะครับก็มีฮาลาอยู่แล้ว โอเค งั้นเราก็ มาชิมกันเลยนะครับผม มาดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน มันต้องอร่อยอยู่แล้ว โอ้ย นี่ เห็นนะครับทุกคนเห็นไหมล่ะนี่โอ้ อร่อยนะปลา เวลาผมกินปุ๊บไปรู้สึกแบบว่า ข้างในของมันอะ กรอบกรอบความรู้สึกของผมนะครับที่ผมกินปลา เขาน่าจะทอดมั้ง อร่อยดีอร่อยดีแล้วขออนุญาตกินก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาเจอกันเดียวครับมา โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็กินหมดแล้วนะครับผมนี่ โอเคงั้นเราก็ไปหา น้ำกินแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็อยากจะกินน้ำมากๆนะครับผมพอเรากินข้าวนะครับก็ลืมไปซื้อน้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อนนะครับผมมาโอเคนะครับทุกคนน้ำที่เราบอกเมื่อกี้นะครับบอกว่าจะไปซื้อนะครับนี่ไงเราไปซื้อมานะครับจากเซเว่นนะครับผม โอเคเราก็มากินกันเลยนะครับ อร่อยดีอร่อยดีนะครับผมโอเคงั้นเราก็เดินทางที่แบบว่าจะไปเรียนนะครับผมไปเรียนที่ ตึกอะไรนะจำไม่ได้ละเดี๋ยวเราก็เดินไปละกันปะไม่ใช่เดินนะครับก็ขับรถไปผ่านนู้นนะครับ ผ่านนู้นโอเคงั้นแล้วก็ไปกันเลย let's go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับตึกที่เราจะมาเรียนนะครับก็คือตึกครุศาสตร์นะครับผมนี่ตึกครุศาสตร์สีฟ้านะครับผมนี่เห็นไหมล่ะ เราก็จะเดินนะครับเดินไป ขึ้นข้างบนนะครับผมน่าจะเป็นชั้นเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเมื่อกี้เราก็โทรไปหาเพื่อนนะครับเพื่อนบอกว่า ชั้น3นะครับผมแล้วก็นี่ไง กำลังเดินไปหาไงหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับกินอะไรอาหารเช้านะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ มหาลัยตึกมหาลัยสวยนะครับผม สวยจริงๆ ไป เราเดินไปกัน ไปขึ้นข้างบนกัน โอ้โหนี่ ยังไงในเราก็กำลังขึ้นบันไดนะครับผม นี่ บันไดมันก็มีหลายชั้นอยู่นะครับชั้น3ตอนนี้ก็ เพิ่งจะขึ้นชั้น2เองนะครับผม นี่ ชั้น2นี่นะครับทุกคนเราก็อยู่ที่ชั้น3นะครับนี่น่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับที่กำลัง รออยู่นะครับผมนี่ คนนี้ก็เหมือนกัน เอ้า เอา มากันเยอะแล้วเอา
เอาอยากกลับแล้วเอา
อยากกลับแล้วเหรอเอา
กลับดีกว่า กลับดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มึงจะถามทำไมอีกเหรอวะ
รออาจารย์ดีใช่ไหมเลยนี่ แต่เราก็อยู่ในห้องแล้วนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเราไปประตูก่อน แอร์เย็นช้ำเลย นี่ โอเคนะครับทุกคน และแล้วนะครับเพื่อนเรานะครับก็ถึงแล้วนะครับผมนี่
นี่
จากที่อยู่บ้านเมื่อกี้นะครับแล้วก็ออกเดินทางไปคนเดียวไงเมื่อกี้นะครับผมแกก็เพิ่งมาถึงนะครับ
สวัสดีครับผมนายอับรามันนะครับ
อ๋อแนะนำตัวใหม่นะครับผม
ครับ
คนดูก็คิดถึงใช่ไหมล่ะคิดถึงไหมล่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าคิดถึง
แล้ว
เขาไม่มีใครคิดถึง
ไม่เป็นไร พวกคุณไม่คิดถึงเราเราก็คิดถึงพวกคุณอยู่ดี
เฮ้ยคิดถึงใครเหรอ
ตอนนี้ก็ถึงยังอ่ะเวลาที่จะเรียน
ยังครับตอนนี้อาจารย์เข้าแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาออกใหม่น่าจะไปเอาอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะครับ
เดี๋ยว
การทำกิจกรรมของพวกเรา
ใช่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแกจะให้พวกเราอ่ะเล่นกิจกรรมด้วย
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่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  ดูทุกคนบรรยากาศในห้องนะครับขนาดตอนนี้นะครับคนยังมาไม่ครบเลยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ว้าทุกคนพากลับบ้านไปหมดแล้ว
ใช่ ใช่
ส่วนมาก
ทำไมมาไม่คุยด้วยบ้าง
ฮะ
โอ้
อ๋อบางเล่นเกม
มาแต่เล่นเกมอย่างเดียวนะครับผม
เรียนบ้าง
เดี๋ยวบ้าง
เอ้าแดนสวัสดี
ดู นี่ดู บรรยากาศในห้อง
บังแดนดูบังแดน
บรรยากาศในห้องนี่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 โอ้บาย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  นี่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  อาจารย์มาแล้วนี
นี่อาจารย์มาแล้ว
่อาจารย์มาแล้วนี่ อาจารย์สุดสวยนะครับผมนี่
มาครับตอนนี้อาจารย์เข้ามาแล้วครับเราจะมาดูกันว่าอาจารย์จะทำกิจกรรมอะไรครับวันนี้
ดูนะ นั่นแหละ
ใน นายไม่ได้ทำเลยของมึง
ไม่ขอเราทำแล้ว ขอนายไม่ได้ทำเลยโอเคงั้นเราก็รอดูนะครับเพราะว่ากิจกรรมที่จะเล่นแต่เดี๋ยวนะครับมันเป็นกิจกรรมอะไรนะครับที่อาจารย์จะมอบหมายให้กับเรานะครับผม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันเดี๋ยวนะครับผมก็
ถ้ามือหักไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรักษาที่ช่างได้อย่าให้
เจอแล้วครับทุกคนบรรยากาศในห้องนะครับผมนี่ตอนนี้ก็กำลังเตรียมที่จะว่า
ยืนขึ้นค่ะ
จะเล่นกิจกรรมแล้วนี่อาจารย์ เอาล่ะ เรามาดูกันครับทุกคนว่าเราจะได้อยู่กลุ่มใครนะครับผมตอนนี้เขาก็ กำลัง เลือกกลุ่มอยู่นะครับผม นี่
ที่อะไรครับ
กลุ่มของพวกเรานะครับผมนี่
ที่อะไรครับ
เลขที่17ครับผม
แดนวิ่งที่ลูกไปตามอีกกลุ่มนึงอาจารย์ก็บอกว่า
ชื่อกลุ่มนะครับ เราจะมาทำอะไร
ต่อให้เป็นสี่เหลี่ยม
ต่อเอาต่อให้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมล่ะ นี่
ไม่รู้เลย
นี่ไงต่ออยู่เดี๋ยวมันเปลียว
เอาเลยเพื่อน
มาเดี๋ยวเรามาทำกัน
กลุ่มไหนแล้วยกมือ
เหลือจะเชื่อ
นี้นะ
ก็นี่แหละ นี่จ้าทำเป็นสี่ทำเป็นบวก
ยังไม่สมมาตรนะยังไม่ปิดสนิทเลย
อ๋อ
สมแล้วยัง
กลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือขึ้น
นี่กลุ่มอะไรมิง
กลุ่มที่
ทำให้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ อ๋อนี่ อ๋อมีการถ่ายรูปด้วย ธรรมดา
เสร็จแล้วยกมือขึ้นให้แต่ละกลุ่มนะคะ เก็บชิ้นส่วนชิ้นเล็ก หยิบมา2 ชิ้นสำเร็จแล้วค่ะโอเค
แต่ละกลุ่ม
จากช่อง Muttaree ครับ
2 ชิ้นส่วนเล็ก
กลุ่มอะไรครับผม
กลุ่ม Muttaree ครับอย่าลืมไป
อะไร
subscribe ด้วยนะครับ
อะไร กลุ่มอะไร อะไร โอเคนะครับตอนนี้เราก็เล่นกิจกรรมนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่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 เราใช่ใช่ใช่แล้วเราจะไปไหนต่อเปล่า ไปไหนต่อ
ตอนนี้เรากลับกล้องนะครับ
กลับไปห้องแบบที่เดิม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ โย่เป็นไงกิจกรรมเมื่อกี้เล่นสนุกไหมล่ะ
สนุกมากเลยครับ
โอ้สนุกสุดๆเลยอ่ะ
เราใช้ตัวช่วยไปด้วยครับโดนหักไป3 คะแนน
นี่ แต่ฟื้นกลับมาได้
ใช่
ไม่ธรรมดาใช่ไหมบาง
นี่บางเข้ากล้อง
ใครอยู่ตัวใครอยู่ตัวใครอยู่ตัว
เข้าช่องมัน
อ้าวบางปี
เข้าอีก
บางปี
เข้าแล้วเข้าอีก
แอด
ต้องแนะนำตัวไหม
แนะนำตัวก็ได้ชื่ออะไรเรา
ผมบังซุนนะครับ
บางซูเลย
ครับผม
ผมบังพิมพ์ครับ
บางพิมพ์งั้นเราก็เดินเข้าไปในห้องกัน
ใช่ครับ
ไป ห้องน้ำเหรอโอเคเลย เราก็เดินไปเข้าห้องกัน let's go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วนะครับผมตอนแรกนะครับวันปกตินะครับวันนี้นะครับเขาจะเรียนสักประมาณสองคาบใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
ใช่แต่วันนี้คาบบ่ายเขา
ยกคลาสครับผม
ยกคลาสเขาไม่เรียนนะครับผมแล้วอาจารย์นี้เราจะไปที่ไหนต่อ
เราจะไปโรงอาหารกันนะครับ
ไปทำไมเราอาหาร
ไป ไปละหมาดครับ แล้วผมทิ้งไปเลยไงถามแปลก
โอ้ว่าจะไปละหมาดมันไม่ได้นะ
ๆมันบอก
เอาจริงเลยไปกินข้าวกัน
นี่ไงรถ
เราไปกินข้าวกัน โอ้โห กินข้าว คนยังได้เลย โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ โรงอาหาร กัน เลยครับทุกคนไปพอแต่เราก็ได้แล้วนะครับผมนี่เมื่อเช้านะครับเราก็กินข้าว
คุยด้วยยังไม่กูเรื่องไม่อ่าน
ใช่กับปลานะครับ วันนี้เราก็กินข้าวกับผักกะเพรานะครับเราก็มากินข้าวกับเพื่อนของเรานะครับนี่
บิ๊กยก ว่า แดนอีกแล้ว
น่ะ
ก็
ด่าใครอยู่ไม่รู้
เอาผมก่อนด้วยครับ
ด่าใครอยู่ไม่รู้เมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้เป็นเนตติ้งครับ
อ๋อไอ้กินเฉยๆใช่ไหม
นี่ร้านข้าวครับ
โอเค กินข้าวกับอะไร
กับกะเพราครับกับพะแนงครับ
กะเพรา เอาผัดแหนอร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยอยู่แล้วของคุณเนี่ยกินอะไรของคุณกินอะไรอย่า
ผมกินมัสมั่นครับ
มาสมัยกับอะไร
ปกติร้านนี้ก็มีนะใต้ติดใจ
กับไก่ครับ
ตาของกูเป็นอะไร ทำยังไงดีก็กะปิกะปิอย่างนี้ ก็มากินข้าวกันเลยนะครับผม
ไอ้บูทมันเลย
พวกนายกำลังดูคลิปของเราอยู่ใช่ปะ นายก็เตรียมเข้ามาได้เลยนะครับตอนที่ดูคลิปของเรา
บุ ก รู้จักบุกไหมเพื่อนยีตอนนั้นที่
เนาะ บอกเลยว่ามัน
โอจโก
อร่อยอร่อยสุดท้ายนะครับแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนของเรานะครับ ที่อยู่ต่างสาขานะครับนี
ต่างกัน่นะ
เอาต่างคณะนะครับเอานี่
สวัสดีครับจากวจกครับ
จะมาอยู่กับชื่ออะไรบ้าง
ชื่อบุ๊กครับ
ชื่อบุบางกินอะไร
ครับ
<laughs> กินอะไรอยู่ครับ
กิน ข้าวแกงส้มครับ
ตัวแกงส้มนะครับ มีเรียนไหมมีเรียนไหมตอนบ่าย
ตอนบ่ายออนไลน์
ยากยาก
หรือออนไลน์เหรอ
บ่ายสอง
ให้กูช่วยดึงไหม
โอเค
เดี๋ยว
วิชาการอะไรอ่ะ
งั้นเราก็
สาขาการท่องเที่ยว
มากินข้าวกันเลยนะครับผม
รู้จักอัสรอนไหม
มา let's go let's go
อัสรอนโตดา
นี่ชิ้นแรกนะครับผมเราจะกิน อร่อย
ก็จะมา
ทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเราจะเดินไปที่
ห้องละหมาดครับ
เราละหมาดกันนะครับผมเราจะไปละหมาดชั้นเท่าไหร่อ่ะ
ชั้นที่ 4ครับ
ชั้นที่ 4แล้วก็ตึกที่เราอยู่มันเป็นตึกอะไรตึก 9ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ตึก 9ตึก 9กิจการนักโอ
กิจการนักศึกษา โอ้ย้โอ้ยโอ้ย
ยเอ้ย
นี่ไง
นี่ เอ้ย
เกือบไปเมื่อกี้
เกือบไปไม่กี่เดือนที่เพื่อนของเรา เงินต้นลงไปหมดแล้ว
เออ
นี่เราอยู่หน้าลิฟต์ไอ้ไม่ใช่หน้าลิฟต์ไม่ใช่อ๋อ
ลิปสติกแล้วล่ะ
เสร็จแล้วเอากดเลยกดเลยกดนั่นแหละ กดนี่ เข้ามา นี่
นี่ไงเพื่อนเล่นอยู่
ปิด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 กดปิดกดปิดไหนวะ
นี่
ชั้น 4เอาล่ะ
ไป
เอาทุกชั้นเลยบาง
นี่เพื่อนผมดูในนี่
อะไรชั้นสามอะไรมันเนี่ยปิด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  ปิดบ๊ายบาย ชั้นสามโอ้ มันไปชั้นสองชั้นสองได้ไงชั้นสามต่อกูว่าละชั้นสามต่อ
มึงหล่อเกิน
นี่ไง เออตลอดเลยอ๋อโอ้
ผมได้มาจากคนนี้ครับคำว่า
เออทำคลิปเลยเดี๋ยวนี้
ผมขอโทษครับ
นี่ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับชั้นสี่นะครับ
ใช่
นี่ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ นี่ อ่ะ นี่นี่นี่ เจอพี่ในชมรม
Kita bahasa apa
มายามายา บ้าเราเดินไปนี่โอ้ย โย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  โยโย ว้า
ชื่อของจองเลย บ่าว
เอา อ๋อไม่ใช่อันนี้แค่หยอดเล่นเฉยๆนะครับทุกคนไม่ใช่หยอดเล่นเฉยๆนะ เออเขาหยอดเล่นเฉยๆนะครับ กูจะไม่ตัด กูจะไม่ตัดกูจะไม่ตัดเลย
ไม่ได้เกย์
นี่นะครับทุกคนห้องละหมาดนะครับนี่ เมื่อเข้ามัสยิดนี่เราต้องอ้างว่าอะไรอ่ะเอาอะไรบ้างเบาเอาอะไร
อัลลอฮุมมะตะลีอับบวาบะรับติ
เออนี่ขอไปว่า
ขอทำเนียงแบบ อาหรับหน่อยครับ
ยาวีมาลายู
เอา
เอาสำเนียงแบบ เอา
เอา
อันนี้ดีอันนี้ดี
อัลลอฮุมมัฟตะลีอับวาบะเราะห์มะติก
นี่
ของก็ไพเราะมากเลยครับ
ใช่ใช่ใช่แต่เราอยากได้สำเนียงแบบที่มันเป็น
ตรังตรังนะ
สำเนียงตรัง
สำเนียงตรัง
สำเนียงไปตรัง
สำเนียงได้ดังนะ
เอาไหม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 
คือ อัลลอฮุมมะตะลีอับบวาบะรับติก
นี่ โอเคนะครับทุกคนนี่ห้องละหมาดนะครับเป็นไง ไม่ธรรมดานะครับเพราะห้องละหมาดก็มีพัดลมใหญ่ด้วยนะครับโอเคงั้นแล้วก็เดี๋ยว ขอไป เอาน้ำละหมาดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันแต่เดี๋ยวนะครับผมฟูทุกคนตอนนี้เราก็ ละหมาดเสร็จแล้วนะครับจากที่ห้องเมื่อกี้นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับ ต้องไปนะครับก็ไม่มีเรียนนะครับซึ่งมันก็ทำให้ผมแบบว่าพูดสิ่งแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าปกตินะครับวันนี้นะครับก็จะมีเรียนนะครับต้องบ่ายนะครับแต่วันนี้อาจารย์ก็ยกคลาสนะครับทำให้แบบว่าไม่เรียนนะครับผม ใช่ไหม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 
ไหนวะ
ใช่ ใช่ต้องบ่ายไม่เรียนเลย เราก็อยากเรียนนะครับอยากเรียนกับเพื่อนๆมากๆนะครับไม่ได้ขี้โหนะครับอันนี้พูดจริงๆโอเคนั้นก็ไม่เรียนนะครับต่อไปนะครับแล้วก็จะกะว่าจะปิดคลิปเท่านี้นะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับก่อนที่คนจะปิดคลิปนะครับฝากให้ทุกคนอ่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงนะครับผมจะให้ทุกคนอ่ะ กดกระดิ่งแบบรัวๆเลยนะครับทุกคนเพื่อไปว่าผมจะได้ลงคลิปเมื่อไหร่นะครับมันก็จะได้มีการแบบว่าแจ้งเตือนนะใช่ไหม ใช่แล้วก็ ถ้าทุกคนอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็ คอมเมนต์มาได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับตอนนี้คอมเมนต์ของผมนะครับก็ว่างอยู่พอดีนะครับผม นั่นแหละ ผมก็จะปิดคลิปเท่านี้ละ ใช่ไหมบัง บังละหมาดยัง ยัง ยัง โอเค
Kata angin, kata angin.
โอเค งั้นแล้วก็ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับ Let's go ไป